ที่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมมันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิ ค่าน้ำนมเหมือนไอฝัน แต่เมื่อรักเปรียบ ก็หนักกว่าแผ่นดิน ปวดเพียงเพียงจนสิ้น หยุดดื่มน้ำนมกี่แผ่ไม่สิ้นเท่าคุณแม่
ขอบคุณค่ะแม่ที่เลี้ยงหนู มาตั้งแต่น้อยๆค่ะ
หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่ดื้อ หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะ
ขอโทษทุกอย่างที่หนูดื้อต่อไปนี้หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ สิงโตรักแม่ที่สุดเลยค่ะ หนูอยากให้แม่มีความสุข หนูรักแม่มากเลยนะคะ หนูขอโทษที่หนูชอบดื้อแม่ แล้วหนูขอโทษที่หนู ทะเลาะกับพี่แพรบ่อยๆ หนูจะไม่ดื้อแล้วค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ หนูขอโทษที่ดื้อแม่ ไม่ฟังแม่ หนูรักแม่ที่สุด หนูจะไม่ทำแล้วค่ะ หนูขอโทษที่ดื้อค่ะ ขอโทษค่ะที่หนูดื้อกับแม่
จะไม่เถียงแม่ค่ะ
หนูรักแม่มากๆเลยค่ะ จูจะเป็นเด็กดีค่ะ หนูขอโทษที่ดื้อครับ ออโต้รักคุณแม่ ออโต้รักคุณแม่มากๆเลยนะครับ
ทิกเกอร์รักแม่นะครับ ต่อไปจะเป็นเด็กดีทุกวันนะครับ แล้วก็เรียนเก่งๆนะครับ
หนูจะเป็นเด็กดีของคุณแม่ครับ
ที่จะเป็นเด็กดี
นนรักแม่มากเลยครับ ไอรักแม่ครับ หนูรักแม่ที่สุดในโลกนะครับ ขอโทษนะครับ เพราะว่าทะเลาะกับพี่มาโกดครับ ขอโทษที่ฟงไม่ได้เชื่อฟังแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยครับ
พึกขอโทษที่พึกดื้อกับแม่แล้วก็ พึกขอบคุณที่แม่เลี้ยงพึกมา จนโตครับ
ต้ารักแม่ ต้าขอโทษที่ต้าดื้อกับแม่ครับ
ขอโทษที่ดื้อต่อไปต้นกล้าจะเป็นเด็กดีครับ